พีเองนะคะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากๆ แล้วก็กังวลค่ะว่าจะมีเงินใช้ตอนแก่หรือเปล่า คุณกำลังกังวลเหมือนพีไหมคะทำงานมาตั้งหลายปีแต่ไม่เคยเก็บเงินจริงจังสักที และถ้าเกิดมีตัวช่วยที่ทำให้คุณเก็บเงินเป็นระบบ และสบายใจเมื่อตอนที่คุณอยู่ในวัยเกษียณว่าจะมีเงินใช้ได้อย่างแน่นอน มันก็จะดีใช่ไหมล่ะคะ วันนี้พีได้มาเจอกับแบบประกันบำนาญ 85/5 จ่ายสั้นๆ แค่ 5 ปี แต่การันตีคืนให้ทุกปีถึง 12% ของทุนประกัน หลังจากเราอายุ 60 ปี จ่ายให้ถึงอายุ 85 ปี มันว้าวมากๆ เพราะว่าเหมาะกับคนอย่างเราค่ะ ที่ไม่ชอบจ่ายอะไรแบบนานๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันสามารถที่จะช่วยเราเนี่ยลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาทเลย พี่จะมายกตัวอย่างหากคุณเป็นผู้หญิงอายุ 30 ปี ทำทุนประกันอยู่ที่ 1 ล้านบาท คุณก็จะชำระเบี้ยปีละ 22,340 บาท ชำระครบ 5 ปีก็จะรวมเป็นเงิน 111,700 บาท สมมติว่าคุณอยู่ถึงอายุ 85 ปี นั่นแปลว่าจะจ่ายเงินให้คุณทั้งหมด 3,120,000 บาท เหมือนว่าเราลงทุน 1 ล้าน แต่ว่าได้ถึง 2 ล้านเลยนะคะ และนี่นะคะยังไม่รวมถึงเงินที่เราเนี่ยสามารถไปลดหย่อนภาษีเลยนะคะ หากคุณไม่ได้อยู่ครบสัญญา หรือว่าคุณเกิดขึ้นสวรรค์ไปก่อน แผนนี้ก็ยังการันตีให้คุณถึง 15 งวดด้วยกันค่ะ สรุปแล้วนะคะ แผนนี้ก็ช่วยทำให้คุณได้ผลประโยชน์อย่างแน่นอน ตอนนี้สบายใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าคุณจะมีรายได้นะคะ หรือว่าเหมือนมีเงินเดือนตลอดทุกเดือนหลังจากคุณเกษียณอย่างแน่นอน เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะคะ ที่จะได้รับคำปรึกษาจากพีค่ะ และพีเองจะช่วยวางแผนให้ทุกคนนะคะ ให้มีความสุขในชีวิตหลังวัยเกษียณค่ะ ทักมาหาพีได้เลยนะคะ